พาไปที่จังหวัดพิจิตรกันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องน้ำ กรมชลประทานค่ะก็มีการจัดประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมและการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอาคารบังคับน้ำที่บ้านห้วยคดตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะคะ นางสาวธนียา ในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมอาคารบังคับน้ำที่บ้านห้วยคดตำบลบางไผ่ที่ผ่านมานะคะ ภายใต้โครงการศึกษาความเหมาะสมและการประเมินผลกระทบของสิ่งแวดล้อมที่อาคารบังคับน้ำในแม่น้ำน่าน จังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยส่วนวางโครงการที่ 1 สำนักบริหารโครงการกรมชลประทาน และบริษัทที่ปรึกษานะคะ ที่หอประชุมโรงเรียนบางมูลนาคภูมิวิทยาคม โดยมีนายฉัตรชัยทองปอนค่ะ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตรค่ะ พร้อมด้วยนายวิทูลเกิดอิน หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน คณะกรรมการลุ่มน้ำน่าน หน่วยงานราชการ ผู้นำชุมชน กลุ่มเกษตรกร และผู้ใช้น้ำนะคะ เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเกิด
ครับ
เหตุประสบอุทกภัยที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
มีทั้งแม่น้ำน่าน แม่น้ำยม แม่น้ำปิง แม่น้ำวังมาหมดเลย
อืม
เขาก็เลยมีการจัดประชุมกันขึ้นนะคะ เป็นแม่น้ำน่านนั่นเองในส่วนของแม่น้ำน่านค่ะ
ครับ
ค่ะด้านนายพนมศักดิ์ใช้สมบุญนะคะ ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักงานบริหารโครงการค่ะ ก็กล่าวว่าลุ่มน้ำน่านของจังหวัดน่าน พิษณุโลก พิจิตร แล้วก็นครสวรรค์เนี่ย ก็จะ เผชิญกับปัญหาน้ำท่วม หรือว่าภัยแล้ง เนื่องจากขาดแหล่งกักเก็บน้ำที่มีศักยภาพนั่นเองค่ะ กรมชลประทานเนี่ยก็จึงมีการ วางแนวทางกำหนดขอบเขตการศึกษา แนวคิดการศึกษาความเหมาะสม เริ่มโครงการศึกษา และก็ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อที่จะก่อสร้างประตูระบายน้ำในแม่น้ำน่านค่ะ
ครับ
ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์เลยค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการ โดยการให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบ พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยแสดงความคิดเห็น แล้วก็ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปกำหนดแผนงานโครงการในขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้มีความครบถ้วนสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนกันอีกด้วยค่ะ
ครับ